สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เพจก้องมือวิชาวิเศษภากุลนะคะวันนี้ก้องจะมาอ่านหนังสือกันนะคะวันนี้อากาศแจ่มใสมากซึ่งวันนะ
แล้วก็จริงๆน้องก้องจะมาเปิดกล้องเร็วกว่านี้แต่ว่าไปหาอะไรอยู่ลูก
หนัง หนังตะลุง
เออหาหนังตะลุงเจอไหม
ไม่เจอ
เออทำไมถึงไม่เจอ
แม่แขก อ่าแม่แขกคงไปเก็บที่ไหนสักที่
โอ้เหรอแม่แขกเอาไปเก็บที่ไหนสักแห่งหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เออโอเคงั้นวันนี้มาให้ความสุขพี่ๆในการทำอะไรลูก
อ่านหนังสือ
บทที่เท่าไหร่แล้วครับวันนี้
หนึ่งแปดสิบ
โอ้
แปด
อันนี้มุกใช่ไหมบทที่สิบแปด
ใช่
บทที่
สิบแปด
เออมันเกี่ยวกับอะไรลูกพอที่จะเกริ่นๆให้พี่ๆฟังได้ไหมว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับอะไรพี่ๆจะได้ตื่นเต้นการไปเที่ยวอะไรลูก
การไปเที่ยววัดครับ
ไปเที่ยววัดเหรอโอ้โหใครไปเที่ยววัดบ้างนึ
หนู
ใครครับ
ปิติ
ปิติกับใคร
ชูใจปิติ
ปิติไปกับใคร
มา มานี ปิติไปกับพ่อมานีไปกับพ่อชูใจไปกับ
แต่ใคร
ย่า
อ๋อชูใจเขาอยู่บ้านกับย่าเนาะเออมันเป็นอย่างนี้นี่เองคราวนี้วันนี้น้องก้องจะมาอ่านบทที่
หนึ่งสองไม่ใช่ หนึ่งแปดสิบแปด
น้องก้องอ่านไม่ออกเหรอครับ
สิบแปด
เออเป็นมุกที่แบบว่าจืดชืดมากเลยนะคะอ่ะวันนี้น้องก้องจะมาอ่านบทที่
สิบแปด
เจ็ด <laughs> ตกลงบทที่เท่าไหร่เสียงดังฟังชัด
สิบแปด
สิบเท่าไหร่นะครับ
สิบแปด
ว้าวเยี่ยมมากเลยอ่ะอ่านบทที่สิบแปดให้พี่ๆฟังถ้าเกิดพี่ๆพร้อมแล้วก็ฟังน้องก้องได้เลยครับแล้วคราวนี้ใครที่เข้ามาเนี่ยก็น้องก้องก็ขอบคุณ ขอบคุณอะไรลูก
กำลังใจ
อ่ากำลังใจคือการแชร์
ใช่
ขอบคุณค่าขนมไหมพี่ๆชอบให้ค่าขนมน้องก้องด้วย
ขอบคุณค่าขนมกล้องนะครับ
อ่าเสียงดังฟังชัดลูกบทที่สิบแปด
บทที่สิบแปด ครูไพลินถามนักเรียน ใน ชั้นว่า เมื่อคอ
เมื่อคืนนี้ใคร
เมื่อคืนนี้ ใคร ไป
เที่ยว
เที่ยวงานวัด บ้างชูใจปิติมานีและนักเรียน อื่นๆอีก หลาย คน ยกมือ ชู
ครูไพลิน
ครูไพลินจึง จึง บอกชูใจ
เล่า
บอกชูใจเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังชูใจ ยืนขึ้นเล่า
ว้าวน่าตื่นเต้นจังเลยเออเออเดี๋ยวก่อนนะนี่ข้ามหน้านี้ไปลูก <laughs> โอเค
ฉันไปเที่ยวงานวัดกับย่า กับย่าใช่ไหม
ใช่ใช่ลูกไปเที่ยวงานวัดกับย่า
ย่า พอ ถึง วัด ได้ยินเสียง เพลงดัง ถูกไหม
ไปทั่ว
ดังไปทั่ว มี ธงธงมีธงสี มีธงสี ต่ออ่าง ต่างๆมีธงสีต่างๆขอแอ
แขวน
แขวน แขวนอยู่ รอบๆย่าพาฉันไป เจาะ
จุด
จุด จุด ธูป บูชา พระ มี คน ไป ไหว้พระ กันมาก ก็
กลิ่น
ฮะ
กลิ่น
กลิ่น ธูปเทียน
ฟออุงอฟุงฟุงโท
กลิ่น
ธูปเทียน
กลิ่นธูป เทียน
ฟุ้งไปหมดเลย
ฟุ้ง
น้องก้องอ่านให้มันมี
ฟุ้ง
acting หน่อยกลิ่นธูปเทียนฟุ้งไปหมด
กลิ่นธูปเทียนฟุ้งไปหมด
เออ บางคนก็ปิดทองพระอ้าวต่อเลยลูก
บาง
นี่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 บรรทัดนี้
บางคนก็ปิด
ทองพระอ่า
ทองพระ ย่า ย่า นำเงินไป ทำบุญ เพื่อ สร้าง วัด
ศาลา
สร้างศาลาวัด
ด้วย
ด้วย
พอ
พอหอ
วาย
พอ ไหว
วายพอไหว้พระ
พอไหว้พระ และทำบุญเสร็จแล้ว
พอไหว้พระและทำบุญแล้ว
พอไหว้พระและทำบุญแล้วฉัน เข้า
ขอ
ฉันขอ ให้ ย่าพาไป ดู
ร้าน
ร้าน ขายของต่างใน ขายของ
ขายของในงาน
ขายของในงาน
มีร้านขายของแปลกๆ นี่ตรงนี้ตรงนี้
มีร้านขายของแปลกๆ หอรออายอ หลาย หลายร้าน
เช่น
เช่น ร้าน
ขายหมวก
ขายหมวก เข็มขัด คอระเอือ
เอืองอเครื่องเครื่องเอก เครื่อง
เครื่องประดับ
เครื่องดอนอดนตอรออีตรี เครื่องดนตรี
เครื่องดนตรี ดาบ ปิ่น
ปออีปีปีเอก
ปี
และ
และ ลูกบอล
อ่า
ฉัน ชอบตุ๊
ร้าน
ฉันชอบร้าน ขายตุ๊กตามากที่สุด
เพราะ
ที่สุด เพราะมีตุ๊กตา น่ารัก
ไหนคำว่าน่ารักลูกเพราะมีตุ๊กตา
เพราะมีตุ๊กตาสวยสวย และ บออัง
บาง
บาง หัว
บางตัว
บางทัว
<laughs> บางตัวบางตัว
บางตัว คอ
คอรอเอือนอเคลื่อนเคลื่อนเอก
บางตัวเคลื่อนไหวได้
เคลื่อนไหวได้ด้วย
ได้ด้วยโอ้ยตุ๊กตาผีแล้วมั้งอันนั้น
<laughs> เหมือนเมื่อกี้เราดูไงตุ๊กตามันลุกขึ้นมาได้ตุ๊กตาหุ่นยนต์ใช่ปะ
ใช่
เอออันนี้ไม่ใช่หรอกตุ๊กตาปกติลูกไม่ใช่ตุ๊กตาผีอ่ะและบางตัวเคลื่อนไหวได้ด้วย
และบางตัวขึ้นเคลื่อนไหวได้ด้วย
ย่า
ย่า ซาอื
วายแปดแสนหมื่นปีแสงครั้งละครับเนี่ย
ย่าซื้อตุ๊กตา เด็กเด็ก
เด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิง ผมยาวให้ฉัน ตัวหนึ่ง ฉัน ชอบมากมากชูใจเล่าจบ ใช่ไหม ชูใจเล่าจบ
ก็
ก็ ก็
นอไม่หากาศงอนางนางเอก
ก็นั่ง นักเรียน
อ่าชูใจเล่าจบก็นั่งอะไร
นะ ชูใจ เล่าจบก็นั่ง
ลง
ลงนักเรียนหญิง นักเรียนหญิงคนหนึ่ง ยืนขึ้น บอกครูไพลินว่า
คุณครูคะ
คุณครูคะ วันหลังให้ชูใจเอาตุ๊กตามา ให้เรา ดูบ้างนะคะ ครูไพลินยิ้ม หันไป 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 มองชูใจ ชูใจหยิบตุ๊กตา
ชูให้เพื่อนดู
ชู ให้เพื่อนดู และ บอก
พูด
และพูด พูดว่า ฉัน เอา มา
ด้วยแล้ว
ด้วยแล้ว นัด
นี่
นี้
นี่อย่างไรล่ะ
นี่อย่างไรล่ะ น่ารักไหม ทุกคนชอบและชมว่า น่า น่ารักดีครูไพรินถาม
บอก
ครูไพรินบอกให้ปิติเล่าเรื่องไปเที่ยว
งานวัด
ไปเที่ยวงานวัด ให้เพื่อนๆฟังบ้างปิติยืนขึ้น
เล่า
เล่าผมไปกับพ่อ พอไหว้พระแล้ว
และ
ทำและทำบุญแล้วพ่อพาไปดู
ลิเก
ลิเกพ่อชอบ
ว้าว นี่
ลิเกมาก
น้องก้องชอบไหม
ชอบ
เออ อ่ะ ต่อลูก เพราะมีอะไร
เพราะมี
ทั้ง
เพราะมีทั้งร้องเพราะมีทั้งลง
ร้องและรำ เพราะมีทั้งร้องและรำ
เพราะมีทักเพราะมีทั้งร้องและรำ
รำ เวลารบกันก็สนุก ต่อต่อ
เวลารบกันก็สนุก
พอดูลิเกประเดี๋ยวหนึ่ง
พอดูลิเกปะเดี๋ยวหนึ่ง
ประเดี๋ยวหนึ่ง
ปะเดี๋ยวมึงไม่ใช่พอดูพอเอา
พอดูลิเกประเดี๋ยวหนึ่ง
พอดูลิเกประเดี๋ยวหนึ่ง
ผมก็ให้พ่อ
ผมก็ให้พ่อพาไปดู
สระอำ
รำวง
เออ
และ
มี
อัน
ทำไมลูก
ป้าป้าเมื่อกี้ที่ก็ไปเอาคืออะไร
หนังตะลุงยังไม่ถึงเลย
อ๋ออันนี้อะไร
มีหนุ่มสาวดูลิพอดูลิเกประเดี๋ยวหนึ่ง
พอเอาหนังตะลุงไปเดี๋ยวหนึ่ง
ก็ไม่กลับมาอีกเลย
ก็ไม่กลับมาอีกเลย
<laughs> เมื่อกี้มาสายเพราะมัวไปหาหนังตะลุงอยู่ อ้าว
ใช่
มีหนุ่มสาวขึ้นไปรำเป็นคู่คู่
มีหนุ่มสาวขึ้นไปรำเป็นคู่คู่ใน
น่าดูมาก
น่าดูมากพอ
ผม
ผม
อยาก
อยากจะขึ้นไปรำบ้างแต่พ่อไม่
ห้าม
แต่พ่อห้ามไว้ พ่อ
อยาก
อยากดู
ขอโอขอโอนอโขน
ละคร พ่ออยากดูโขน
และ
และ
ละคร
ละครแต่ไม่มี
เออไม่มี
พอ
ผม
ผมกับพ่อ เที่ยวอยู่ นาน
จน
จน มืด จนค่ำ
เออจนมืดจนค่ำเลยใช่ไหมคำเนี้ย
จนค่ำ
เออดออึกอ
จน ดึก
เอ้ย
จ๋อ
มาจนมืดจนค่ำมาจากไหนอ่ะผมกับพ่อเที่ยวอยู่จนดึกมี acting หน่อยนึง
ผมกับพ่อเที่ยวอยู่จนดึก
จึง
จึงกลับบ้าน
เออ
ปิติ ชอบ
ปิติซื้อ
ปิติซื้ออะไร บ้าง
หรือเปล่าคะ
หรือเปล่าคะ ครูไพลินถาม พ่อซื้อ ลูกบอล ลูกบอล เล็กๆให้ ผม ลูกหนึ่ง ซื้อ ปีไป
หัวอากอ
ฝากน้อง ด้วย และซื้อ น้ำอัดลม
<laughs>
และซื้อน้ำหวานให้ผม แก้วหนึ่งปิติตอบ พอ ปิติ
พออูรอ
พูด พูดจึง
พูดจบ
พูดจบครูไพลินบอกว่า กออาหรอก
การแสดงของไทยเรานั้นมีดีๆหลายอย่าง
การแสดงของไทย ไทยเรา
นั้น
นั้นมีดีดี หลายอย่าง
เช่นชอเอนอเชนเชนเอกเช่น
เช่น เช่นลิเก
ละ
ละครอาคา
ละคร
ละคร
ละครอ่านว่าละคร
ละคร
ขอโอนอ
โขน
สระอำ
ลำไย
ลำตัด
ลำตัด
<laughs> หอมอหมอ
หมอ หมอลำ
หนัง
หนังตะลุงนี่ไงที่ก็ไปเอามาแล้วมา
หาหนังประนุ่นประเดี๋ยวหนึ่ง
หาหนังตะลุงไปเดี๋ยวหนึ่งแล้วไม่กลับมาอีกเลยตลอดกาล
<laughs>
แล้วกลับมายุ่งเรื่องอีกข้าวโพด
ใช่เขาเรียกว่าเกาไม่ถูกที่ลูกสมมติว่าคันตรงไหล่ใช่ไหมไปเกาหลังเนี่ยมันก็ไม่หายคันถูกปะเออเพราะฉะนั้นหนังตะลุงและอื่นๆอีก
หนังตะลุงและอื่นๆอีก
พวกเรา
พวกเรา พวกเรา
ควร
ควรดีใจ
อืม
ที่ เรา มี
มีอะไรลูก
กร
มีการแสดง
มีการแสดง หอรออา หลายอย่าง
เป็น
เป็น
ของ
ของเรา อแอก
ของเราเอง
ของเราเอง วัด
วันหลัง
วันหลัง ครูจะ
นำ
นำ
พออาพอภาพ
ภาพ
วันหลังครูจะนำภาพ
วันหลัง
วันหลัง
วันหลังครูจะนำภาพ มาให้ดูและ ร้องเพลงที่เกี่ยวกับ
การ
การแสดงของไทย ให้นักเรียนฟัง
โอ้ จริงๆวันนี้น้องก้องอ่ะจะไปหาหนังตะลุงมาโชว์ใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วหนังตะลุงเป็นยังไงมันกลับปักใต้ไปแล้วเหรอ
มันเขาไม่
หนีกลับปักใต้แล้วขึ้นรถทัวร์กลับไปแล้ว
ไม่ใช่ก็อยู่แถวนั้นแหละไม่แขกคงเก็บไว้ที่ไหนสักแห่งอ่ะ
เออจริงๆน้องก้องเขาจะมาโชว์หนังตะลุงให้ดูหนังตะลุงซื้อที่ไหนอะลูก
ซื้อที่นคร
นครศรีธรรมราช
ใช่ไหม
ใช่
นครศรีธรรมราช
ที่วัดพระธาตุ
วัดพระธาตุ
เออนั่นแหละไปซื้อที่วัดพระธาตุที่นครศรีธรรมราช
กี่บาทนะ
จำไม่ได้แล้วลืมวันนั้นเป็นงานวัดแล้วพื้นที่กว้างมากอากาศก็ร้อน
ไปอีกไหมงั้นก็จะไปซื้อหนังตะลุงอีกอัน
ตอนนั้นป้าป้าซื้อให้น้องก้องโยนทิ้งไปเอาอีดาบมาที่ร้องไห้ตลอดทางไปอ่ะเพราะว่าแม่จะโยนดาบทิ้งอ่ะ <laughs> จำได้ไหม
ดาบอะไร
ใครละซื้อดาบให้คุณแม่แขกซื้อดาบให้ไม่ใช่เหรอคุณแม่บอกว่าให้โยนทิ้งไปเลย
อ๋อดาบสีแดง
ก็ที่น้องก้องร้องไห้ไอ้ดาบไม้อ่ะ แล้วหนังตะลุงน้องก้องไม่สนใจของป้าป้าเลยอ่ะเพราะแม่หายไปแล้วของล้ำค่าที่โคราชไม่มีขายหนังตะลุงอ่ะ
อ๋อดาบไม้ที่มันเป็นแบบว่าเชือบเชือบเชือบ
เออ เออแล้วน้องก้องเป็นไงร้องไห้ตั้งแต่นครศรีธรรมราชจนไปถึงขนอมแล้วก็เลยร้องไห้ไปถึงบ้านยายนางไปถึงนครศรีธรรมราชไปถึงสุราษฎร์ธานี
อ๋อ ที่ที่มัน ที่มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมฟิกที่มันเป็นแบบนี้แล้วก็มีแบบนี้ใช่ไหม
จำไม่ได้รู้แต่ว่ามันน่ามีปัญหามากเลยอะจะไปซื้อดาบอีกไม่เอาละ นะแล้วคราวนี้วันนี้น้องก้องตื่นเต้นที่น้องก้องเกาไม่ถูกที่เนี่ยตื่นเต้นเรื่องอะไรเข้ามา
ดาบคืออะไร หนังตะลุง
เออหนังตะลุงไม่เจอแล้วไปเจออะไร
ไปเจอ
ข้าวโพด
ข้าวโพด
อ้าวข้าวโพดคุณแม่แขกกินแล้วเหรอ
นี่นะ
ไม่เอายืมมาโชว์หน่อย เอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวจบไลฟ์เนี่ยน้องก้องก็ไปถ่ายรูปกับคุณแม่แล้วก็ไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเก็บข้าวโพด
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งบทต่อไปอะไร
บทต่อไปจะเกี่ยวกับการพี่พี่มานะทำรถยนต์บทต่อไปบทที่สิบเก้าพรุ่งนี้อ่ะ เอาละวันนี้น้องก้องก็สนุกสนานพอสมควรนะคะเวลาที่เวลาให้ทำไปทำอย่างหนึ่งแล้วไปทำอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกเกาไม่ถูกที่มันเลยไม่หายคัน
ช่างก็ มันก็เกาให้ทุกที่
<laughs> ไปหาหนังตะลุงปะเดี๋ยวหนึ่งแล้วหายไปเลย
แป๊บหนึ่งนึงก้องนึงก้องขันหลังแต่นึงก้องกลับว่าเกาหัว
<laughs> เออใช่เขาเรียกว่าอะไรเกาไม่ถูกที่
เกาไม่ถูกที่
เออนั่นแหละอีกคำหนึ่งนะความวัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก
นี่ความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรก
คาวายพูดสิ
ควาย
เออหนูไปเรียกสั้นๆอย่างนี้มันเป็นอีกคำไปเลยนะอ้าว
ควาย
ใช่ควายควาย
ควาย
เออเออ
ควาย
ควาย อ่ะอีกคำหนึ่งอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
อยู่บ้านอย่านิ่งนัว
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
รู้ไหมสุภาษิตคำนี้หมายความว่าไง
ไม่รู้
หมายความว่าไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศเวลาไปอยู่บ้านใครเราต้องช่วยงานบ้านนั้นเพื่อให้เขาเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับเขาเช่นเราไปอยู่บ้านเขาเนี่ยอย่านิ่งดูดายต้องปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
ลูกของเขาเล่นเหรอ
อุปมาอุปไมยลูกสมมติว่าน้องก้องไปอยู่บ้านยายนางเงี้ยน้องก้องก็ต้องแบบเออช่วยงานยายนางบ้างบอกยายนางไปเก็บไข่ ให้น้องก้องช่วยไหม
น้องก้องอยากเก็บไข่มากแต่กลัว มันไก่มันจะบินใส่ตัวน้องก้อง
<laughs> ปีนี้ไม่ได้ไปบ้านยายนางไงเนาะ ไม่ได้ไปเลยอ่ะพูดซิอยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดาย
อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายปั้นควายปั้น
ปั้นวัวปั้นควาย
ปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่น
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปที่ไหนต้องทำประโยชน์
ทำประโยชน์อ่ำพี่พี่ทุกคนพี่ที่กันตัวพี่พี่ไข่ของมาเลยตุ้มตุ้มตุ้มเลยเลยชื่อชิคตีเงินคำร่ำรวยเงินเงินเหลือกินเหลือใช้สุขภาพดีแข็งแรงสมบูรณ์พี่เองเข้าตุ้มตุ้มตุ้มเลยขอให้วันนี้พี่พี่โชคดีเงินเข้าอย่าติดตามหนูที่เพจก้องพรหมยเสบอกคุณ เฟซบุ๊กไอจียูทูบกันนะครับบ๊ายบาย
หัวเราะเสียงดัง
หัวเราะเสียงดังตังเข้า
ตังเข้าเย่
หัว หัวรัวรัวรัว เงินทองเข้า
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยิ้มเบาๆ
ยิ้มเบาๆรับทรัพย์รัวๆเย้แป๊บแป๊บแป๊บ
เย่หัวเราะเสียงดัง
หัวเราะเสียงดังตังเข้าแป๊บหัวเราะเสียงดังจี้เข้า
<laughs> กิกกี้ฮะหมาใช่ไหมหัวเราะเสียงดังกี้วิ่งมาตามใช่ไหม
ใช่ ใช่
เออเออนะตามนั้นอ่ะไปใกล้ๆกล้องแล้วก็ส่งจูบหวานๆลูกแล้วก็ปิดกล้องครับ รักนะคะ
รักนะคะ